ช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่ทั่วโลกให้ความสนใจติดตามกันเป็นอย่างมาก แล้วหลายคนบอกเลยบอกว่าโอ้โห ดุเดือดรุนแรงทีเดียวสำหรับอารมณ์การโพสต์ข้อความและอีกหลากหลายอย่างของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจนเราต้องหยิบยกขึ้นมาให้เป็นที่สุดแห่งการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือวันที่โจไบเดนจะเข้าสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบหก อย่างเป็นทางการด้วยวัย เจ็ดสิบแปด ปี เป็นประธานาธิบดีที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ และเป็นคนแรกที่สามารถเอาชนะประธานาธิบดีคนปัจจุบันในรอบ ยี่สิบแปด ปี แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ไบเดนต้องผ่านการกรำศึกกับประธานาธิบดีทรัมป์มาอย่างหนัก เรียกได้ว่าเป็นบันทึกเส้นทางสู่ทำเนียบขาวครั้งประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งก็ว่าได้ ไบเดนประกาศลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากนั้น สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไบเดนเสนอชื่อกามาลาแฮร์ริสเป็นคู่สมัครรับเลือกตั้ง โดยกามาลาเป็นสตรีอเมริกันผิวสีเอเชียคนแรกที่ถูกเสนอชื่อแคนดิเดตรองประธานาธิบดี การดีเบตระหว่างผู้สมัครชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐเป็นอีกหนึ่งรูปแบบการหาเสียงที่ทั่วโลกจับตามอง โดยการเลือกตั้งในครั้งนี้มีกำหนดดีเบตรวม สาม ครั้ง แต่เพียงแค่นัดแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เกิดความปั่นป่วนครั้งประวัติศาสตร์ ส่วนครั้งที่สองวันที่ สิบห้า ตุลาคม ต้องยกเลิกหลังเปลี่ยนรูปแบบเป็นออนไลน์ เนื่องจากทรัมป์ติดโควิดและครั้งที่สาม ยี่สิบสอง ตุลาคม ที่มีการเปลี่ยนกติกาให้ปิดไมค์ได้ตลอดเวลาป้องกันเหตุป่วน ความวุ่นวายครั้งใหม่ก่อตัวขึ้นทันทีหลังการเลือกตั้ง สาม พฤศจิกายน การนับคะแนนที่ผลัดกันนำผลัดกันตาม ด้วยฐานเสียงสนับสนุนของแต่ละพรรค และการไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ของทรัมป์ที่ใช้ความพยายามทุกวิถีทาง ยืนยันว่ามีการโกงการเลือกตั้ง แต่ไม่มีหลักฐานใดๆมาชี้แจง การเลือกตั้งในครั้งนี้ไบเดนได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยคะแนนเสียง Popular Vote สูงสุดมากกว่า แปดสิบ ล้านเสียง ส่วนทรัมป์ถึงแม้จะแพ้ไป แต่คะแนนก็สูงถึงกว่า เจ็ดสิบเอ็ด ล้านเสียง และครั้งนี้ก็เป็นการเลือกตั้งที่ชาวอเมริกันใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงผ่านการเลือกตั้งล่วงหน้ามากที่สุดในรอบศตวรรษ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในสหรัฐ ทั้งการลงคะแนนล่วงหน้าผ่านคูหาเลือกตั้ง และการลงคะแนนผ่านทางไปรษณีย์ ผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการจากคณะผู้เลือกตั้งได้จัดการประชุมในแต่ละรัฐทั้งหมด ห้าสิบ รัฐ เพื่อหย่อนบัตรเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันจันทร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม และได้ผลคะแนนว่าโจไบเดนเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปอย่างเป็นทางการ ชนะทรัมป์ด้วยคะแนน สามร้อยหก ต่อ สองร้อยสามสิบสอง เสียง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โจไบเดนจะสร้างประวัติศาสตร์ เป็นประธานาธิบดีที่อายุมากที่สุดขณะเข้ารับตำแหน่ง และเป็นประธานาธิบดีที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ ขณะที่กัมลาแฮร์ริสก็จะเป็นรองประธานาธิบดีหญิงคนแรก รองประธานาธิบดีผิวสีคนแรก และรองประธานาธิบดีที่มีเชื้อสายเอเชียอินเดียคนแรกของสหรัฐ โฉมหน้าของสหรัฐภายใต้ผู้นำคนใหม่จะส่งผลอย่างไรกับชาวอเมริกันและประเทศต่างๆ เป็นสิ่งที่ต้องรอบทพิสูจน์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่